พี่ครับ
ครับ
นี่ช่องอะไรครับ
ovp เว้ย
โอ้
สวัสดีครับผมโอวันตินนะครับ อืม วันก่อนนะครับผมไปฉีดวัคซีนมา เดี๋ยวจะอัปเดตอาการให้ฟังครับว่าฉีดแอสตราเข็มสองเป็นยังไงบ้างนะครับ หลังจากที่ผมกลับมาบ้านครับ แน่นอนครับ ตายครับ <laughs> มันแบบง่วงอ่ะเออ แล้วผมก็ต้องตื่นมาเรียนตอนแบบ ตอนบ่ายอีกอะไรเงี้ย ซึ่งตอนนั้นคือเริ่มแบบมีอาการไม่สบายแล้วเออ แล้วก็เหมือนวันนั้นอาจจะเหมือนจะนอน แล้วก็ลุกขึ้นมาไปซื้อของ แล้วก็นอน แล้วก็ลุกขึ้นมาไปซื้อของ มันก็เลยแบบตอนไข้ขึ้นนะไข้ขึ้นเลย แต่ว่าไม่ได้หนักมากเท่าไหร่ก็เหมือนไข้แบบเออเออแบบรู้แล้วว่าปวดหัวแล้วอยากพักผ่อนอะไรเงี้ย
งงเนาะเอ้ยทำหน้าเท่ๆหน่อยทำหน้าเท่ๆ
เวิร์ดไล่กระตาเอ้ยโคตรเท่เลยเอ้ย
อะไรอะไร ถ่ายกระต่าย
ถ่ายกระต่าย
แต่มันดีกว่าชา มันไม่รู้ดิ
มันทรมาน
เมื่อเช้าลองกินดู
ถ่ายให้หน่อยจะเอาไว้ดูเล่น เดี๋ยวจะเห็นได้ยังไงนะยัง
เปิดแล้วใช่ไหมร้านทอง
ยา อันนี้บัตรเดี๋ยวถ่าย แล้วคืนนั้นก็ไม่ได้เหมือนเข็มแรกนะครับ ที่แบบ แบบโอ้โหหนาวสั่นจะเป็นจะตายอะไรอย่างเงี้ยเออ ก็ตื่นมาตอนแรกมันก็โอเคขึ้นนะ มันก็เพลียๆมันแค่รู้สึกว่าอยากนอนอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่ว่า เออ มันก็มีไข้นิดหน่อย อืม พอมาช่วงตอนแบบมืดๆค่ำๆหรือถึงตอนกลางคืนแล้วเนี่ย ผมอะเจ็บหน้าอกมากนะครับ ไม่รู้ว่ามันเป็น ผลของวัคซีนหรือเปล่าแต่ครั้งก่อนอะ ครั้งก่อนคือเจ็บหน้าอกเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้แบบหนักขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย เออ ตอนนั้นก็คิดว่าเออ กูตายแน่นอน กูตายแล้ว กูตายแล้วทุกคนอะไรเงี้ย แต่พอเนี่ยตอนนี้ตื่นเช้ามาก็ไม่แบบอาจจะปวดๆหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อยแต่ไม่ได้แบบเออใช้ชีวิตไม่ได้นะ อืม อัปเดตอาการเพียงเท่านี้นะครับ ถ้ามีเข็มสามไงเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตอีกรอบหนึ่งนะครับ เออ สู้ๆครับสำหรับคนฉีดวัคซีน ไปไปดูวันต่อไป เฮ้ยเหี้ยทุเรศคืออันนี้เรามานั่งทำงานกันนะครับ ถ่ายคลิปถ่ายคลิปเดี๋ยวผมให้ดูนี่นี่คืองานของเราเอ้ยแต่ว่าเออกว่าคลิปจะลงก็เห็นหมดแล้วพวกเราก็เจอกันในในรอบหลาย ๆ หลาย ๆ ปีนะครับ ใช่หลายๆทศวรรษเดี๋ยวผมไปนั่งทำงานต่อแล้วนะครับเออโมเฮียอะไรมึงก็นั่งทำงานพวกมึงอ่ะกูไม่อยู่อ่ะ
นั่งทำงาน
กูไม่อยู่ก็ไปนั่งแดกไอ้เหี้ย
ทำงาน
เดี๋ยวเดี๋ยวผมโชว์คลิปให้ดูครับนี่
ใช่ กูบอกกูแทบไม่เล่นเลย
น้องบีม
เป็นไง คนเขาเห็นกันหมดแล้วว่าพวกมึงอ่ะนั่งแดก
ทำงานนี่
มึงเพิ่งมาไง มึงไม่เห็นตอนที่ เออที่มันอยู่กันสามคนแล้วมันก็แดกไอ้พวกเหี้ย
เพราะฉะนั้นกูคือคนที่ทำงานโดยแท้
เออ
โดนัทรสชาติเปลี่ยนไป มือเหมือนโดนัทปลอมแม่
ก็ชอบหมาไง กลัวหมาเปล่า น่ารัก
สวยๆแล้วนะ
หมาพี่จุ๋ยยัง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 ไม่ไหวเลยหมาพี่จุ๋ยยังกลัวเลยพี่
อย่าทำเสียง เดินมาเรียกเฉย
โคเท่โคเท่น่ารัก ไม่เป็นไรครับถ่าย Video
อ๋อ เขาไม่กัด
ไม่กัดใช่ไหม
ไม่กัดเลย พี่อ่อนเขายัง
จริงเหรอ
เลย จริงๆ
เอาจริงดิ
จริง
พ่อพ่อมาเปล่าพ่อมาเปล่า
ไปเถอะไปดูดูตัวตัวเตี้ยๆ
จริงๆค่ะไม่
ไม่กัดนะ
ไม่กัดจริงๆเขาอยากเล่นเขาจะเห่าเฉยๆอ่ะจับได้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 เขาอยากเขาอยากเล่นเขาอยากเล่น ไม่เอาลูกกันอย่ากระโดดอย่ากระโดดพี่เขากลัว ให้ดมมืออย่างนี้ก่อนก็ได้ค่ะ ให้ดมเนี่ยอ่ะดมปังปังปังไม่ต้องออกไปถึงครึ่งตัวตัวนี้ได้ค่ะตัวนี้ไม่กัด อันนี้เขาจะแรงเยอะ อืมไม่เอาลูก ถ้าปล่อยออกไปเขาก็วิ่งไปหาพี่อ่อนเลย ใช่
อยู่บนคอมคืองานผมบีมแล้วก็เฟิร์นนะครับ แต่ว่า เฟิร์นก็หายไม่ทำบีมก็นั่งทำนู่นทำนี่ผมก็นั่งเล่น แล้วพี่ไมค์ก็ทำงานให้พวกเรา นี่สิ
เขาเรียกว่าทีมเวิร์ก
ทีมเวิร์กเหี้ยพี่ไมค์ไม่ใช่ทีมเรากันไปเลยนะสัตว์เลยนะครับ แต่ว่าเราแบบมีอะไรช่วยกันไงเออ ถ้าสมมติว่าเรื่องหน้าตาเดี๋ยวผมช่วยได้อะไรเงี้ยเพราะผมเป็นหน้าตาของกลุ่ม
กูคือคนตั้งใจทำงานที่สุดแล้ว มึงน่ากูเหี้ยมากอย่า
งานสปีกเกอร์ตำแหน่งเดียว
<laughs>
อี มึงถ่ายใครเนี่ย
Insert insert สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ คือพวกเรานะครับ ก็มานัดเจอกันนะครับ มาทำงานก็นัดปะก็นัดมาทำงานใช่ไหม
เออนัดมาทำงาน
งานเนี่ยไองานไอวอนนะครับ แล้วคือแบบว่าอ่าลองลองเล่าว่าเฮ้ยเรามาอย่างเงี้ยมา
เออมากี่โมงใช่ไหม
ใช่ใช่
คืออย่างงี้ เมื่อวานอ่ะวอโทรมาเออช่วยงานได้ไหมอะไรเงี้ยประมาณสิบเอ็ดโมง
อ่า
ประมาณสิบเอ็ดโมง ทีนี้ออกมาถึงหน้าเซเว่น เอ๊ะมันก็ประมาณสิบเอ็ดโมงยี่สิบแล้วโทรไปถามไอ้วอส วอสอยู่ไหนอ๋อกูยังไม่ได้ออกจากบ้านเลยเพื่อน
ประเด็นคือจริงๆอ่ะผมตั้งใจว่าแบบเฮ้ยอยากให้ไอ้วอสมันมาก่อนเพราะว่า มันจะได้มาถ่ายซีนผมที่แบบมีผมคนเดียวไงแต่ว่าไอ้ฟิวดันมาก่อนแล้วก็ก็อยู่ตั้งแต่ต้นจนจนจบทั้งที่แบบไอ้ฟิวออกแค่ไม่กี่ ไม่กี่แบบไม่กี่ซีนเนี่ยเขาเรียกว่ากี่ซีนนะครับ เออก็ถ่ายเสร็จก็เลยออกมาหาอะไรกินนิดหน่อยเออตอนแรกจะกินหมูกระทะแต่มันแพงไปคือเราจนไงไอ้เหี้ยเข้าใจไหม
แต่เราจนใช้คำว่าจนนะจนนะจน
ที่เราจนเพราะว่ารัฐบาลมันเหี้ย
ไอ้เหี้ยตู่ควายณตอนนี้นะครับคุณผู้ชมผมได้ ทำเสร็จเรียบร้อยนะครับหลังจากที่บ่นกันมาแบบนาน
ใช่ตอนนี้ตอนนี้หน้ากูเหมือนรูปดิสเลยดิสกูอะ
นี่นี่ครับแล้วก็อันนี้คือนี่คือกลุ่มเรานะครับสามคนสามคนนะครับเออส่วนอันนี้ครับนี่นี่คืออีกกลุ่ม
เราจะไม่บอกว่าเราเป็นใคร
อ่า บีมก็แบบเหนื่อยเหมือนกันนะคือบีมเป็นคนที่แบบว่าบอกว่าเอ้ยไม่ไหวแล้วเพราะว่าเราก็หลับไปอย่างที่ทุกคนถ่ายคือผมไม่ได้หลับนะผมไม่เคยหลับ
แล้วเหรอ มึงอะไร
อ๋อยังยังเดี๋ยวอันนี้อันนี้คือหน้าหน้าแรกนะอันนี้คือหน้าสองนะเดี๋ยวเราก็อาจจะมี
เวลาเที่ยงคืนสิบสองนาทีแล้วค่ะทุกคน
อ่าเที่ยงคืนสิบสองนะอุ้ยเลขสวยด้วยเลขสวยมากนะครับ
ขออ่าน story บ้างครับ
อ่าเออเนี่ยแหละครับว่า
มึงเหี้ยมาก
อะไรวะผมไม่เคยทำงานดึกขนาดนี้มาก่อนนะครับแบบถ้าแบบอย่างเช่นปกติคือแบบถ้าเหนื่อยก็พักอะไรอย่างเงี้ยแต่อันนี้ deadline พรุ่งนี้ไง นะครับตอนนี้ผมเนี่ยอยู่ที่ สวนทนนะครับก็ถ้าใครได้ดูคลิปเก่าๆแบบเก่าๆของผมเนี่ยก็คือ ผมไม่ได้มาที่นี่ค่อนข้างแบบนานเหมือนกันนะมาเราก็ดูบรรยากาศไปแล้วเดี๋ยวผมจะบ่นไปนะครับในช่วง สองสาม วันที่ผ่านมาคือแบบ หมดไฟค่อนข้างหมดไฟพอสมควรไม่พอสมควรดิหมดไฟเลยแหละแบบในเรื่องต่างๆแล้วก็ความรู้สึกผมอะคือผมเป็นคนชอบเที่ยวใช่ไหมแต่ก่อนใช่ปะแต่พอปัจจุบันอะ ก็แค่รู้สึกว่า มันไม่อยากไปไหนอะมันก็อยากอยู่แบบอยู่บ้านอะไรเงี้ยแล้วมันก็เลยแบบเออไม่รู้จะฮิวตัวเองยังไงเพราะว่า เอ่อช่วงนี้มันแบบงานเยอะด้วยแล้วก็ไม่ค่อยมีเวลาใช่ปะมันอาจจะแบบเพราะผมว่าผมต้องการเวลาพักแหละแต่แค่แบบมันไม่มีเวลาเนาะแค่อยากนอนโง่สักวันหนึ่งแต่ว่าแทบจะไม่มีเวลาเลยนะครับแล้วก็ตอนนี้มันเหมือนจะมีงานงานหนึ่งเข้ามาก็คือเป็นงานส่งเข้าประกวดที่อาจารย์ที่ภาคเขาเสนอมาใช่ปะแบบ ให้นักศึกษาได้ร่วม แล้วทีนี้ผมก็อยากจะเข้าร่วมนะแต่แค่รู้สึกว่าตัวเองแบบ ไฟมันไม่มีว่ะเออแล้วก็ไม่รู้ว่าตัวเองจะ ไหวไหมจริงแหละที่เคยผ่านนวัตกรรมมาแต่ พอเทียบความรู้สึกอะมันคนละฟีลกันนะคือตอนนั้นเราพร้อมที่จะลุยใช่ป่ะแต่พอตอนนี้มันหมดไฟเออ ก็ไม่รู้ว่าจะต้องใช้เวลานานเท่าไหร่ผมใช้เวลาประมาณ สองสาม วันแล้วนะสำหรับทุกคนอาจจะมองว่าเฮ้ยมันก็แป๊บเดียวเองบอกว่าแต่ว่าสำหรับผมที่สามารถฮีลตัวเองได้ประมาณแบบวันสองวันอะไรเงี้ยกลับมาเจอสามวันมันก็ แปลกไปอีกแบบหนึ่ง นะครับเฮ้ยเพลงกูติดลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย พอมาเดินเล่นกับธรรมชาติแล้วผมก็รู้สึกแบบโอ้เฮ้ยแม่งดีมากเลยอะวันเนี้ยคือไม่ได้ตั้งใจออกทางนอกใช่ป่ะแต่ว่ามันเป็นสถานการณ์ที่พี่เนี่ยจะเอาชีสมาให้เออแล้วก็แบบเออนานๆทีกูจะได้เจอกับพี่ก็เลย โอเคตอนแรกก็คิดว่าแบบมาถึงก็ปุ๊บ พี่ให้ของออกเลยไปเลยอะไรเงี้ยแต่ไม่ใช่เว้ยคือพี่เขา พี่เขาก็ยังไม่มาแล้วก็ยังไม่ได้ตอบผมก็เลยเออมาเดินเล่นหน่อยละกันมันเหมือนได้อยู่กับตัวเองมั่งมั้งเพราะว่าปกติก็อยู่หน้าคอมใช่ป่ะเออออนไลน์เนาะ ไม่ผมอยู่หน้าหน้าจอแบบ แทบจะไม่ห่างเลยนะเพราะว่าเรียนเสร็จใช่ไหมจากคอมก็มาทำ iPad ทำงานต่อใช่ปะพอทำงานก็มาดูคลิปก็คือมาเล่นเออแบบดูคลิปแบบผ่อนคลายแต่มันก็ ไม่รู้ว่ะคือมันไม่ไม่เหมือนกับกับอย่างเงี้ยกับการที่เราได้นั่งคุยกับเพื่อนการที่เราได้เสพบรรยากาศของรอบตัวเราอ่ะเข้าใจปะเหมือนวันนี้ผมพาทุกคนมาเดินเล่นแล้วก็บ่นๆอ่ะเนาะ เออแต่ก็ทำได้ตามสัญญาแล้วนะที่แบบว่าเออเดือนนี้ได้ออกแน่นอน <laughs> ก็ได้ออกจริงๆว่ะมีอะไรจะคุยอีกไหมอ่ะก็คงจะเป็นเรื่องระบงระบายให้ฟังอ่ะเออผมก็ไม่รู้จะระบายให้ใครฟังเพราะผมก็เขินอายเหมือนกันนะเนี่ยที่ จะแบบเปิดประเด็นแล้วก็เป็นระบายเพื่อนฟังมึงกูเครียดอะไรอย่างเงี้ยเออสู้ต่อไปนะครับก็ไป เดี๋ยวดูกันคลิปต่อไปว่าผมจะทำอะไรบ้างอะไรยังไงก็สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบอกสำหรับทุกคนเลยว่าอยู่อยู่บ้านนานก็เปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะครับก็ขอให้คุณโชคดีปลอดภัยจากโควิดครับ บ๊ายบายเจอกัน ผมอายผมอายผมไม่กล้าทำ